Krisana ทัวร์ยกล้อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพและการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลชวนไปเที่ยวกันที่เมืองฝน8แดด4จังหวัดระนอง มหานครน้ำแร่ที่กำลังพัฒนาไปสู่ความเป็นเมืองท่องเที่ยวเชิงสุขภาพในระดับสากลที่คนทุกกลุ่มวัยและทุกสภาพร่างกายทั้งผู้สูงอายุผู้พักฟื้นสุขภาพผู้พิการรวมถึงสตรีมีครรภ์ครอบครัวที่มีเด็กเล็กและคนที่ใช้รถเข็นเป็นมนุษย์ล้อก็สามารถเข้าถึงได้มาพักผ่อนท่องเที่ยวจังหวัดระนองกันได้โดยสะดวกปลอดภัยทันสมัยเป็นธรรมทั่วถึงเท่าเทียมและทัดเทียมกับนานาอารยประเทศทั่วโลกด้วยหลักคิดการออกแบบที่เป็นมิตรกับคนทั้งมวลหรือ Friendly Design นั่นเองครับ และหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวเชิงสุขภาพที่ต้องห้ามพลาดเมื่อได้มาจังหวัดระนองนั่นก็คือสวนสาธารณะรักษะวารินซึ่งเป็นที่ตั้งของบ่อน้ำแร่ร้อนอันลือชื่อของเมืองระนองเป็นบ่อน้ำแร่ร้อนตามธรรมชาติแหล่งเดียวในประเทศไทยที่ไม่มีสารกำมะถันเจือปนโดยแบ่งเป็น3บ่อหลักได้แก่บ่อพ่อบ่อแม่และบ่อลูกทั้ง3บ่อมีอุณหภูมิความร้อนเฉลี่ยประมาณ65องศาเซลเซียสและมีแร่ธาตุที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพหลายอย่างซึ่งปัจจุบันทางจังหวัดระนองได้มีการสร้างบ่อแช่น้ำร้อนเพิ่มขึ้นมาอีกหลายบ่อเพื่อให้บริการแก่ประชาชนและนักท่องเที่ยวโดยต่อท่อเพื่อนำน้ำแร่ร้อนมาจากบ่อหลักทั้ง3บ่อแล้วมาผสมกับน้ำอุณหภูมิปกติเพื่อปรับลดความร้อนของน้ำลงให้เหลือประมาณ 40-50 องศาเซลเซียสและนอกจากนี้ที่สวนสาธารณะรักษาวารินที่ตั้งของบ่อน้ำแร่ร้อนออนเซ็นเมืองระนองแห่งนี้ก็ได้มีการออกแบบและจัดทำสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆที่พร้อมรองรับนักท่องเที่ยวในทุกกลุ่มวัยและทุกสภาพร่างกายส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลด้วยครับ
วันนี้ช่วงโกหัวพาทัวร์ <laughs> เมืองน้ำแร่ร้อน
ครับ
ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนแล้วครับโกหัวครับ
อยู่บริเวณสวนสาธารณะรักษาวาริน บริเวณนี้นะครับก็จะมีจุดแช่น้ำร้อนหลายที่จุดแช่ออนเซ็นหลายจุดนะครับ และจุดที่ใหญ่ที่สุดและจุดนี้จะเป็นจุดที่เป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดระนอง อยู่บริเวณศูนย์บริการแช่ตัวรักษาวารินนะครับ ตรงนี้เพิ่ง renovate เสร็จหลังโควิดนี้เอง ยังใหม่กิ๊กๆ
อ๋อ
แล้วลองดูข้างหลังเนี่ยนะครับ มีทั้งบ่อรวมบ่อชายบ่อหญิงนะครับ และที่สำคัญมีบ่อคนพิการและผู้สูงอายุด้วย
ดูครับบรรยากาศนี่ก่อนอื่นเราดูบรรยากาศนะโกหัวนี่รอบล้อมไปด้วยไงหุบเขาเลยนะ
ครับ ภูเขาครับ แล้ว
ต้นไม้อุดมสมบูรณ์มากเลยนะครับ
เคล็ดลับนะครับ ถ้าฝนตกนะครับ เห็นหมอกเห็นบรรยากาศข้างบนนี่เย็นข้างล่างนี่อุ่นโอ้โหแช่ได้ฟิน้มากครับ
โอ นี่ ระนองนี่เมืองแห่งทางลาดเหมือนกันนะครับโกหัวครับเนี่ยเพราะชัยภูมิก็ตั้งอยู่บนภูเขาสูงลาดเอียงลงสู่ทะเลอันดามัน แล้วดูสิครับบ่อน้ำแร่ร้อนก็เป็นทางลาดเชื่อมโยงไปได้ทั่วเลยนะดูดิฮะโอ้โหนี่หาบันไดไม่มีเลยนี่เมืองทางลาดจริงๆ
แล้ว สิ่งสำคัญนี่เชื่อมลงไปตรงนี้ด้วย
โอ้นี่บ่อแช่สำหรับผู้พิการผู้สูงอายุเลย
ครับ
นี่ครับเข้ามาภายในบ่อน้ำแร่ร้อนรักษาวารินก็จะสัมผัสถึงความเป็นธรรมชาติถึงความเป็นเมืองสุขภาพและโดยเฉพาะ
ครับ
for all ด้วยเพื่อคนทั้งมวลอย่างนี้ดูฮะโอ้โกหัวเนี่ยนี่สั่งทำเมื่อวานเหรอครับเนี่ย
เพิ่งเสร็จเมื่อเช้า
ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่
เขามาตั้งแต่แรกนะครับนี่ต้องขอชื่นชมแล้วก็คารวะเลยนะครับกับเทศบาลเมืองระนองที่ช่วยกันทำบ่อน้ำแร่ร้อนรักษาวารินเนี่ยให้เป็น Friendly Design for all โอ้สุดยอดมากเลยครับกูหัวครับ
ครับผม
อันนี้นี่แม่คนนั่งรถเข็นคนเดินนี่ก็สะดวกไปด้วยกันทั้งครอบครัวทุกวัยด้วยนะโกหัวครับ
ทุกวัยด้วยครับการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพของจังหวัดระนองเป็นยุคใหม่เลยครับของจังหวัดระนองก็คือถือเป็นยุทธศาสตร์ของจังหวัดด้วย
โอ้
20 ปีข้างหน้าเขาวางเป็นระดับโลกเลยนะครับแต่ 5 ปีเนี่ยจะว่าด้วยการสร้างเพิ่มเติมสาธารณูปโภคที่เกี่ยวกับท่องเที่ยวเชิงสุขภาพครับงบต่างๆก็จะมาเสริมทางด้านนี้อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่มาเสริมเราก็เรื่องอารยสถาปัตย์นะครับการแช่น้ำแร่ของผู้พิการนะครับเอาวีลแชร์ลงได้นะครับแม้กระทั่งจุดทางลาดต่างๆนะครับในสถานที่ท่องเที่ยวถ้าสร้างใหม่ก็จะมีเรื่องพวกนี้หมด for all ทั้งหมด
ทั้งหมดเลยนะ for all เลยนะครับ
อยู่ใช่ครับ
และนอกจากบ่อแช่น้ำแร่ร้อนที่อยู่ภายใต้การดูแลของเทศบาลเมืองระนองแล้วที่สวนสาธารณะรักษาวารินก็ยังมีบ่อแช่น้ำแร่ร้อนของภาคธุรกิจเอกชนที่เปิดให้บริการนักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสน้ำแร่ร้อนออนเซ็นเมืองไทยกันอย่างเต็มอิ่มจุใจอีกด้วยครับ
นี่ครับเข้ามาตรงนี้เป็นบ่ออันนี้อะไรครับ
อันนี้เป็นบ่อน้ำแร่เราเรียกว่าบ่อรวมค่ะ เป็นบ่อใหญ่สำหรับคนสุภาพบุรุษนะคะ อุณหภูมิก็อยู่ประมาณ 39-40 องศา ในห้องนี้ค่ะ เราจะมีบริการแยกเป็น 2 บ่อสำหรับบ่อร้อน เราจะมีห้องส่วนตัวสำหรับ 1 ท่าน แล้วก็ฝั่งนู้นเป็นเจ้าที่สำหรับ 2 ท่านค่ะ
แล้วราคาประมาณยังไงบ้างครับ
ค่ะ walk in เข้ามาเนี่ยก็คือ 300 บาทต่อท่าน คือไม่จำกัดเวลา แล้วก็พร้อมกับอุปกรณ์ทุกอย่าง ในส่วนของพักค้างก็แล้วแต่ว่าคุณลูกค้าจะเข้ามาเป็น 3 วัน 5 วัน 7 วัน หรือ 2 อาทิตย์ อันนี้เราก็จะมีโปรแกรมรองรับเหมือนกัน เราจะดูแลในส่วนของอาหารเครื่องดื่มให้ด้วย คุณลูกค้ามาเลือกว่าจะพักที่ไหน เราก็จะมีโปรแกรมนำเสนอเลยค่ะว่าเริ่มจาก 3 วันนะ 5 วันนะ 7 วันนะ ขึ้นอยู่กับว่าข้อจำกัดของลูกค้า หรือความต้องการของลูกค้าว่าต้องการอะไรบ้าง
นี่แหละครับมหานครน้ำแร่ร้อนออนเซ็นเมืองไทยที่จังหวัดระนองเมืองท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครับ
The scenes for everyone in the place where dreams.